สวัสดีค่ะ ยายดอกมะนาวเร็คคอร์ดนะฮะ วงเล็บตลาดแตก เพียเพียเพีย เงินแสนเงินล้านอยู่เพีย อยากได้บ่ ถ้าหากว่าอยากได้ละ มาหาเด้อ
อยากรวยละให้มาทางพี้ ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพู้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพี้มาพี้ 80 มาทุกใบเลยจ้า รางวัลเลยจ้า 6 ล้านนะพี่ สองตัวสามตัวหน้าหลัง ที่หนึ่งสองยังสามสี่ห้ามี ซื้อแค่ใบเดียวแล้วบ่ต้องซื้อมาก แล้วความลำบากนั้นที่ต้องแล่นหนี งวดนี้เด่นดังหลายโต บ่ได้คุยโม้มอมเมาเลยนี่ หลวงพ่อใบ้เลขยอดเซียน เจ้าแม่ตะเคียน ขุดพบหลายที่ คลอดลูกบนรถพบพระเก่าแก่ ถ้าคุณเชื่อแน่เอามาทางพี้ทางพี้ อยากรวยละให้มาทางพี้ ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพู้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพี้มาพี้ หรือจะเอา 30 ล้าน ก็บอกมากันอย่าได้รอรี หรือจะแบ่งคนละใบ นี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ 500 แบงค์พันมีทอนจักเสีย แต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที 10 นิ้วก้มกราบที่ใจ ที่ฝากหวังไว้กับมาลอตเตอรี่ โชคดีกันทุกคนนะ ร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้ พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้ งวดนี้บายบาย งวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยละให้มาทางพี้ ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพู้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพี้มาพี้ อยากรวยละให้มาทางพี้ ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพู้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพี้มาพี้ หรือจะเอา 30 ล้าน ก็บอกมากันอย่าได้รอรี หรือจะแบ่งคนละใบ นี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ 500 แบงค์พันละมีทอนจ้ะเสี่ย แต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที 10 นิ้วก้มกราบพี่ใจ ที่ฝากหวังไว้กับมาร้องตะรี โชคดีกันทุกทั่วหน้า ร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้ พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้ งวดนี้บายบาย งวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยละให้มาทางพี้ ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพู้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ต้องถูกใจคุณ มาพี่มาพี่ ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ต้องถูกใจคุณ มาพี่มาพี่
สวัสดีค่ะ ยายดอก มะนาวเร็คคอร์ด วงเล็บตลาดแตก ฝากผลงาน อยากรวยมาทางพี้ อยากเป็นหนี้ไปทางพู้น ผลงานการแต่งของอาจารย์ดอกรัก ดอกตะแบก เกสรงาม ไว้ในอ้อมใจเด้อ ถ้าหากว่าชอบเนาะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมให้กำลังใจยายดอกตลาดแตก มะนาวเร็คคอร์ดนำเด้อ